สวัสดีเพื่อนๆชาว New GA ทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นตอนที่ 11 แล้วนะคะพี่จิตจะมาพูดถึงข้อมูลผู้ขายกลุ่ม 5,000 ที่รหัสผู้ขายขึ้นต้นด้วยเลข 8 เป็นกลุ่มผู้ขายหมวดค่าสาธารณูปโภคค่ะ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พศ 2562 ข้อ 29 กำหนดว่า การขอเบิกเงินที่ไม่ใช่การซื้อทรัพย์สิน จ้างทำของหรือเช่าทรัพย์สินนะคะ กรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินเข้าบัญชีให้กับเจ้าหนี้ของส่วนราชการโดยตรงค่ะ เช่น ค่าสาธารณูปโภคเป็นต้นนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ส่วนราชการได้รับเงินสมทบ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายกรณีค่าไฟฟ้า ค่าประปา ค่าโทรศัพท์ ค่าบริการสื่อสารและโทรคมนาคมนะคะ ส่วนราชการก็ไม่ต้องจ่ายตรงให้กับเจ้าหนี้ค่ะ แต่ให้เบิกจ่ายเข้าบัญชีของหน่วยงาน เพื่อจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ต่อไปนะคะ ตามระเบียบเบิกจ่ายข้อ 29 วงเล็บ 1 กำหนดไว้ค่ะ สืบเนื่องจากกรมบัญชีกลางมีหนังสือด่วนที่สุดที่กค 0414.3/ว572 ลงวันที่ 28 กันยายน 2566 แจ้งว่าบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดนะคะ ขอให้ส่วนราชการตั้งเบิกค่าบริการที่เป็นของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ เข้าบัญชีกระแสรายวันของธนาคารกรุงไทยจำกัด สาขาไปรษณีย์ไทย เลขที่บัญชี 9865589168 บัญชีนี้เพียงบัญชีเดียว โดยให้เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับข้อมูลหลักผู้ขายกลุ่ม 5,000 เพื่อจ่ายตรงค่าสาธารณูปโภครายอื่นๆนะคะพี่จิตรได้ทำอินโฟกราฟิกไว้ให้แล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสำนักงานคลังจังหวัดนครพนม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ